สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ไม่ได้แบบแบบมาทำคลิปอะไรนะเราจะมาโชว์อะไรเพื่อนๆดู เป็นคลิปเกี่ยวกับว่า Roblox มันเน่าขนาดไหน เอา map อะไรดี เอ่อ อ่ะ นะ ผมกดนะ ผมจะกดปุ่มสีเขียวนะ คือการเล่นนะ อ่ะ ผมกดนะ อ่า แล้วกดเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ ผมจะกดออกจาก map นะ ดูว่าคลิปนี้จะสั้นแบบสั้นเยอะมาก ไม่มีการตัดต่อด้วย เพราะขี้เกียจตัดต่อ แต่ว่า อืม เล่นสักหน่อยนึงก็ยังดีนะ เออ เอาแป๊บนึงนะ เอาโอเค อืม จะไม่เป็นแบบสวนน้ำ เออ ผมเกลียดไอ้นี่ ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบมาพากลสำหรับ อืม อะไรแปลกๆแล้วล่ะ อืม โอ้ย ไม่ได้เอาสีม่วงดีกว่า แต่ผมว่ามันยังโหลดไม่เสร็จนะ ไอ ไอเนี่ย ไอเนี่ย ที่ผมรอเลยรู้ปะ คือไอเนี่ยมันไม่ปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรดูนะว่า Roblox มันเน่าขนาดไหนสำหรับผม ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เป็นมันน่าจะเกี่ยวกับอัปเดตนะ เพราะอัปเดตมันหลายรอบแล้ว อ่ะ มาแล้วนะ ไม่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  เราจะไม่ออก map ก่อนนะคุณ โอเค เออไม่มีเสียงลิขสิทธิ์ได้ไหมโอเค มานี้พอ ฉันไม่อยากจะโดนลิขสิทธิ์อีกแล้ว เพราะโดนลิขสิทธิ์แล้ว คือมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ มันไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยนะเว้ย อย่าอย่ารู้มันเป็นเป็นอะไร ที่นี้แหละ วิไปกันเลยยูฮูโอ้เร็วมากเร็วมากอู้ดูเพื่อนคนนั้น รู้สึกว่าเพื่อนคนนั้นเขาแปลกๆอ่ะ เอาเฮ้ย what อ่าฮะอุ้ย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 นะทุกคนอืมขอเรียกหน่อยเอาผลเป็นวอลก่อน เอ้า เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนติดดาวนั่นแป๊บหนึ่งนะ อืม อืม อ่าถ้าซิดดาวนั่นใช่ไหมไหนลองดูเดี๋ยว ซิดดาว อ้าว นั่งบนบนยันบนพื้นเลย อ่ะเป็นกดเป็นรันก็เหรอ เฮ้ย ลิ้นพันหมดแล้ว คลิปนี้ไม่ยาวอยู่แล้วล่ะ แต่จะแค่มาโชว์ว่า Roblox มันเน่าขนาดไหน คือมันเน่าแบบ ขยะ โอ้โห คือถ้าถ้าเอาเอาในเอาในชีวิตจริงนะให้ตกลงมานะ คือผมจะพูดอะไรนะ รับรองเลยว่าตาย ถ้าโดดลงมาแบบนั้นอะ ไม่ไม่ไม่ โอ้ใน Roblox นะผมขออะไรอย่างหนึ่งนะ ศูนย์จุดสี่เก้า อ่ะใน Roblox นะไม่ใช่บาทนะทุกคน ไม่ใช่ดอลลาร์ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่ พอพอดีว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว นิดหนึ่งเพราะว่า ไอเสียงนี่มัน ขอเรียกคอนโซลมาก่อนโอเค โอเค เฮ้ยไม่ โอเคโอเคได้ยินผมเปล่า ได้ยินต่อแล้วด้วย ไม่ได้ไลฟ์ เดี๋ยววันไหนถ้าผมรู้วิธีการไลฟ์สดเลยนะเดี๋ยวผมจะทำ แต่ก่อนอื่นไอเสียงการแจ้งเตือนนี้ ผมทนไม่ได้ คือถ้าเป็นสวนน้ำ แป๊บหนึ่งนะครับอาจจะได้ยินเสียงน้อยนิดหน่อยนะคือมัน
ไม่มีแต่กระเป๋าหนึ่ง
ไม่เป็นไรเธอไปทำอะไรมา
หาตังค์ไม่มีกระเป๋าหนึ่ง ขอโทษครับ
คือพอดีว่ามีเสียงไอเสียงนกเสียงกานะครับอย่าไปสนใจมัน เออเสียงนกเสียงกาน่ารำคาญอะไรแบบนี้นะครับ อย่าไปสนใจก่อนนะครับอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกานะทุกคน มันก็แค่เสียงนกเสียงกาธรรมดาธรรมดาอหย่างเนาะ เออ ทำไมไม่มีปุ่มวะเอ้า เอาจริงดิ Sit down เอ้า Stand up นี่อะไร teleport อะไร teleport jump เอ้า เฮ้ยนี่อะไร
ถูกมาแล้วเขียวที่
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำผลไม้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ แป๊บนึงนะครับพอดีว่ามีเรื่องส่วนตัวอย่าแป๊บนึงนะคือพอดีว่าไม่แบบ ลิขสิทธิ์อย่าขอร้องขอร้องลิขสิทธิ์ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม พอดีว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน ขอโทษด้วย ขอโทษจากใจจริงเลยนะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าหรือไม่ได้ยินเออไม่รู้เหมือนกันสิ แป๊บนึงนะ ชอบ เออผมมีอะไรจะพูดอย่างหนึ่งนะ ขอ สี่ศูนย์จุดสี่เก้าโร Robux นะเอ้ยศูนย์จุดสี่เก้าดอลลาร์ คือรู้จักสกุลเงินดอลลาร์มันแบบศูนย์จุดสี่เก้า สิบห้ามันเท่ากับสิบห้าบาทในเมืองไทยนะ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะเพราะว่ารู้ไหม คือผมแบบรู้สึกสงสัยขึ้นมาแล้วเพราะว่า Roblox มันไม่ใช่ตาตัว B อ่ะมันตัว B มันจะทัวเข้ากับบาทใช่ไหม เอ่อโอเคแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะว่า Roblox มันเน่าขนาดไหน นะ ผมกดออกแมปแล้วนะสามสองหนึ่ง นะ ทุกคนดู เอ้า อ๋อนึกว่าตัวแขนคนสองหายอ่ะดูนะ ดูนะครับ เอ้า เฮ้ยมันต้องหายไปดิ เอ้า แล้วมันเกิดขึ้นเหรอ มันอัปเดตแล้ว มันน่าจะอัปเดตแล้วนะครับท่านผู้ชมพอดีว่า ก่อนหน้านี้ผมเวลาผมออกแมปนะมันจะต้องเด้งออกจากเกม ผมไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น นึกว่ามันจะอัปเดตเอ้ย ลิ้นพันหมดแล้วอย่าเลย เนี่ยผมจะเล่นแบบนี้นะทุกคนคลิปนี้ผมว่า อาจจะเด้งหรือเปล่าไม่รู้แต่มาดูตอนท้ายคลิปกันก่อนแต่ผมขอเล่นก่อน ตอนแอปนี้ผมที่จริงผมจะไม่อยากอัพแบบอะไร แป๊บนึงนะเสียงประตู เสียงประตู Car versus Train Car versus Train โอเค Car versus Train ซัส พอพอ อืม ลิขสิทธิ์ เข้ามาถึงลิขสิทธิ์เต็มเต็มผมไม่อยากโดน ผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ มีเกมเสียงเกมหรือเปล่าหรือเปล่าครับ ผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ทุกคน ไม่อยากโดน เพราะว่า คือแบบมันแบบเข้ามาถึงเพราะผมกลัวลิขสิทธิ์อะดิทุกคน คือผมไม่อยากให้ใครมาเปิดเออไอ้นี่ เออ คือผมไม่อยากให้มีไอ้นี่ทุกคนเพราะว่า เออผมขอไปไกลไปไกลๆหน่อยก่อนนะก่อนที่ผมจะโดนลิขสิทธิ์ตัดหน้าเอา อ่าผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ทุกคน มีเสียงเปล่าตอนนี้เดี๋ยวเปิด มันติ๊ด เออ หายแล้ว เฮ้ย ขอโทษด้วยนะผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์นะแต่ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นของ ประเทศอะไรอ่ะ เพื่อนอย่าเปิด boombox นะขอร้อง แป๊บนึงนะไม้กั้นมันลงเร็วๆหน่อย ไม่งั้นผมจะทำพังอุ้ยอุ้ยอุ้ย โหดนะเนี่ย แต่ผมว่าไม้กั้นมันช้าไปไหน ใช่ วัด ไม้กั้นช้าไปไหน ขอเปิดปิงก่อนนะทุกคน เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว เร็วจัดเร็วจัด นี่ประเทศอะไรเอ่ย ฝรั่งเศส อุ้ยระวัง อืม โอเคเดี๋ยวผมจะไปตรงนู้นนะ ผมต้องปิดเสียงไว้ก่อนทุกคน ผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ตรงนั้น เพราะว่ามันดังเหลือเกิน เพราะยิ่งผมคือผมถ้าผมเปิดไอ้ boombox ตัวนี้เมื่อไหร่ เอ่อถ้าปิดเสียงเพลงในเกมผม มันเอ่อเสียงเพลงในนี้มันจะหายไปหรือเปล่าทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะ เออแต่เอาเป็นว่าผมจะปิดเสียงเอาไว้นะ ใครที่แบบอยากอยากฟังเพลงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า ลิขสิทธิ์ เมื่อวานมันมากนะทุกคนเมื่อวานน่ะขอโทษด้วยที่มาแบบไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะ เพราะว่าที่ไม่ทำคลิปให้ พอดีว่า เออ <sighs> ตรงหน้าก่อนทุกคน สะพาน เฮ้ยผมนี่แทบจะ ถอนหายโอ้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  โอ้ โอ้โห ไม้กั้น เละเป็นขี้ ไม่เหลือ ดู เละเป็นขี้ ไม่เหลือ ผมบอกแล้ว ไม่เหลือ นั่นนะ แป๊บนึงนะครับผมไม่ค่อยชอบแบบมีคนมาแบบทักตอบอะไรแบบนี้ อ่าผมผมผมไม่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 ผมผมกลัวยิ่งกลัวลิขสิทธิ์อยู่ เออลืมลืมแหลกไหมเอ๊ะแป๊บนึงแหลกแหลกไหม คือต้องพูดแบบเบาๆแบบนี้ โอเคผมลองเปิดเปิดเสียงเพลงนิดนึง ฟังเสียงว่าไงนะ เออ อืม ผมขอ skip ทา skip เป็นนี้เลยนะ ดูไม้กั้นเหมือนของไทยครับ อืมนี่บั๊กเปล่า อันนี้สิ่งนี้หนองตรงนู้นไม่ใช่นะครับ จะเรียกว่านิดหน่อยไม่ได้เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหลงทางเหรอ เฮ้ยมาถูกนะเว้ย นี่ของไทยนะครับ เอ้า มา ซี เอส อาร์ อุ้ย มาส่งทางเลยเหรอ อ๋อ นี่ ห้าหนึ่งศูนย์สอง มันมันเอากระดาษมาวางแปะไว้เลย ดูทุกคน ที่จริงมันมีสามหัวนะครับ อัปเดตใหม่มันเพิ่มสี่หัวเข้ามาเลย แต่ยังเป็น ซี เอส อาร์ เหมือนเดิม ทำไมผมต้องเอา อย่าเปิด boombox นะเพื่อน ขอร้อง เปิด boombox นี่ผม แทบจะเป็นแทบตายแล้ว ผมไม่ชอบเปิด boombox มากเลยอะ เอ้า อ๋อ อยู่นี่ นี่เพิ่มมาใหม่นะ มาฟังเสียงนี่อ่ะผมชอบมากเลย ไม่ใช่ฟังเสียงดิ ประเทศเย เยลาดานดีดีซีบี ดูดูดูทุกคน เฮ้ยไฟแดง ตอนที่ลงมันมันจะต้องหยุดเสียง เราลองลองลองเพื่อความ เพื่อความสมจริงนะ แต่ว่าเปิดดีกว่า ไหนวะรถไฟ ปิงแปดสิบสี่เฮ้ย เอาจริงเอาจริงเอาจริงปิงปิงปิงของแท้อยู่ไหน เร็วมากทุกคนเมื่อก่อนโคตรช้าเลย เรื่องไหนวะ มันจะยกเองไหมอ่ะมันจะยกเองเปล่า มันยกเองเปล่า ที่ผมรอให้ยกนะนึง ขี้เกียจตัดคลิปอ่ะให้ทุกคนดูเลยดีกว่าว่ายังยกจริงเปล่า ไม่ยกเหรอเอาจริงนะเว้ย ข้างหน้าไม่มีอะไรแล้ว ผมเบื่อจังเลยโอ้ ซี พี ยู เริ่มเยอะแล้วเหรอ มันเริ่มเยอะแล้ว นิ่งหน่องรถไฟไทย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่แมว เฮ้ย ที่บ้านเขาอ้าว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  เอาแล้วไง นี่นะ อุ้ยไฟไหม้ด้วยอัปเดตครั้งนี้มีไฟไหม้ด้วยขอขับรถได้ปะ ขับได้ปะ ขับได้เปล่า ขับไม่ได้แล้วคือรถมันพังเลยเว้ยเออแล้วจะขับยังไงเออจริงด้วย เพราะว่าปีมันเริ่มเยอะแล้วอู้ ผมเกลียดระบบฟิสิกส์แบบนี้ ผมไม่ชอบระบบฟิสิกส์แบบนี้ ระบบฟิสิกส์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตรงประเทศไทยเหมือนอยู่เหมือนอยู่ นึกมันจะ เฮ้ยมันสามารถสามารถเสกรถได้ด้วยเหรอ อ่ะผมมองไม่เห็น หุ้ยรถเครื่อง อ๋อ รถบรรทุก ทัก ทีเทป รถคันนี้ไงรถในดวงใจ อย่าให้เหมือน Train versus Car Ultimate นะ ไม่งั้นผมจะเกลียดเกมนี้ไปตลอด แต่ผมรู้สึก รู้สึกเหมือนผมจะขับไม่ค่อย อู้ นั่น แล้วมันต้องแบบ มันต้องมองจากมุมสูงทุกคน มาเรามาเราโอ้ มันรู้สึกมันเราทำเซฟเซฟมั่วแล้ว พอพอ นะครับผมผมปิดแป๊บนึงนะ ขอกด reset ตัวก่อน แป๊บนึงนะผมขอต้อง reset เสียงด้วย ถ้าผมเปิดมา อย่านะ ดูโอ้มาอย่างเร็ว รู้สึกแหลกแหลกแหลก อืม ผมเกลียดระบบฟิสิกส์แบบนี้ เฮ้ยลงเร็วอย่างนี้ผมว่ามีอะไร ขอโทษที่มัน ขอโทษด้วยนะคลิปที่มันยาวขนาดนี้ เพราะว่าอยากจะให้ใคร โดนลิขสิทธิ์อ่ะ อืม โอเควันนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย